สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับซองกันแล้วนะคะ ในช่วงสองมีของรีวิว คือตัวแป้งเขาอะทุกคนมันจะมีความแบบนุ่มหนึบอะคือแบบว่าแนะนำมากว่าต้องจัดเลยหูทุกคนคือไส้เขาแบบว่าเนื้อดูน่ากินมากอะสิ ซึ่งวันนี้คือแต่งตัวเหมือนหนาวมากเอาจริง คือก็แต่งตัวเตรียมไว้ก่อนไงว่าเอออากาศมันจะเย็นๆ วันนี้นะคะส่งได้เอาของในเซเว่นทั้งหมดสามอย่างด้วยกันที่เขาออกมาใหม่ เอาไว้กินเตรียมรับหน้าหนาวเฮ้ยเกี่ยวหรือเปล่า ไม่เกี่ยวแต่คิดว่าถ้าเกิดว่ามีอากาศเย็นๆกับของอร่อยๆอย่างเงี้ยเราก็น่าจะรู้สึกดีอารมณ์ดีใช่ป่ะวันนี้สองก็เลยคัดแต่ของที่น่ากินน่ากินมาทั้งหมดสามอย่างด้วยกัน เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่อย่างแรกเลยดีกว่าค่ะอ่าอย่างแรกวันนี้นะคะเป็นพิซซ่าโรล พิซซ่าโรลนี้นะคะเป็นรสไส้กรอกไก่เชดดาร์ชีสเดี๋ยวสองขอตัวไปเวฟก่อนนะคะอ่ะแล้วสองก็ได้ไปเวฟมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเขาบอกว่าไส้กรอก and เชดดาร์ชีสเต็มคำอ่ะ and ด้วยนะใช้คำว่า and ด้วยนะจริงๆมันคือและไงเครื่องหมาย and อ๋ออันนี้นะคะราคาสามสิบห้าบาทเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเฮ้ยมันจะเต็มคำอย่างที่เขาบอกจริงไหมโอ้อ๋อหน้าตาเป็นแบบนี้ก็คือ ม้วนๆมา อ่า ซึ่งแพ็กเกจแบบนี้ก็ดีเนาะก็คือสามารถแบบรับประทานได้ง่ายอยู่ก็คือดึงออกมาแล้วก็กัดกินได้เลยมาเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่า ร้อนมากเวฟมาร้อนเกิน หืม ดูข้างในเป็นไส้กรอกเป็นชิ้นเลยแล้วก็มีเชดดาร์ชีสจริงๆอยู่ข้างๆคือตัวแป้งเขาอะทุกคนมันจะมีความแบบนุ่มหนึบอะแล้วก็ไส้กรอกเขาจะเป็นไส้กรอกหนังกรอบหน่อยๆกินกับเชดดาร์ชีสคือดีนะคือมันจะมีความหอมแล้วก็เค็มๆของชีสขึ้นมาแล้วถ้าเกิดว่าอากาศมันหนาวๆใช่ปะตอนอากาศหนาวๆกินพิซซ่าโรลอุ่นๆอะไรเงี้ยน่าจะฟินน่าดูคือมีทั้งพิซซ่าโรลแล้วใช่ไหมมี costume แล้วเหลืออย่างเดียวคืออากาศหนาว คือถ้าเกิดว่าใครเป็นสายชีสสายไส้กรอกเนี่ยน่ามาลองกันเลยสำหรับอันนี้นะคะส่งให้คะแนนเป็นเก้าเต็มสิบละกันค่ะอ่ะแล้วมาต่อกันที่อย่างต่อไปเลยดีกว่าเป็นนี่เลยค่ะครัวซองครีมนม อันนี้ราคายี่สิบห้าบาท ซึ่งหน้าซองเขาบอกว่าเป็นครัวซองต้นตำรับหอมเนยสไตล์ฝรั่งเศสไส้ครีมอร่อยเข้มข้นเต็มเต็มคำเฮ้ยแกคือโฆษณาได้น่ากินมากแต่ว่าต้องอร่อยแล้ว เฮ้ยแต่ว่าครัวซองเขาชิ้นใหญ่อยู่นะดูสินี่เลย อ่ะเดี๋ยวสองจะบีบครีมออกมาให้ดู โอ้ยครีมก็ถือว่าเยอะอยู่นะเนี่ยทุกคนคือแบบว่านี่ อ่า ก็เรียกว่าน่าจะกินกัดไปแล้วน่าจะเต็มคำตามที่เขาบอกจริงๆเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยดีกว่าค่ะ อืม คือเนื้อครัวซองเขาอะก็นุ่มดีทุกคนแล้วก็หอมเนยมากๆส่วนไส้ครีมเขาใช่ไหมคือพอไปแช่เย็นปุ๊บมันก็จะมีความเป็นครีมเย็นๆนุ่มๆอะทุกคนครีมแบบเนียนๆนุ่มๆเย็นๆหอมๆแล้วก็หวานหน่อยๆแบบไม่ได้หวานจนเกินไปอันนี้ถือว่าดีเลยนี่คือสองชอบเลยเพราะมันไม่ได้หวานจัดคือถ้าเกิดใครเป็นสายครัวซองสายครีมนี่คือต้องจัดแล้วนะอันเนี้ยคือแบบว่าแนะนำมากว่าต้องจัดเลยคือดีจริงๆทุกคนคือแล้วมันก็ไม่ได้หวานจัดด้วยอะ เฮ้ย love เลยอันเนี้ย ดีมากๆสำหรับสองนะคะอันนี้ให้คะแนนเป็น เก้าจุดห้า เต็มสิบเลยไม่ผิดหวัง อ่าแล้วมาต่อกันที่อย่างสุดท้ายนะคะก็ยังเป็นของหวานเหมือนเดิมอันนี้นะคะเป็นสังขยาครีมบัน อันนี้ราคายี่สิบบาทซึ่งเขาบอกว่าเป็นขนมปังไส้สังขยารสใบเตยอ่าแล้วก็ขนมปังเขาบอกว่าเป็นขนมปังเนื้อนุ่มต้นตำรับจากญี่ปุ่นด้วยเป็นยังไงนะขนมปังเนื้อนุ่มต้นตำรับจากญี่ปุ่นนี่ชิ้นก็คือประมาณนี้เลยเป็นชิ้นกลมๆแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวสองจะบีบไส้ออกมาให้ดูนะคะทุกคนว่าจะเป็นยังไง โอ้โหทุกคนคือไส้เขาแบบว่าเนื้อดูน่ากินมากอ่ะสีแบบว่ามีความเขียวเขียวอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ยเขียวกำลังดูน่ากินแล้วคือขนมปังเขาดูนุ่มมากคือแบบจับไปแล้วแบบ นุ่มนุ่มนุ่มจริงอะไรจริง นี่ ตามที่เขาบอกไว้เลยนะเนี่ยมาเดี๋ยวมาลองชิมกันเลยดีกว่าว่าจะนุ่มจริงอร่อยจริงอย่างที่เขาว่าหรือเปล่า อืมทุกคนคือมันก็คือขนมปังสังขยาเลยทุกคนแต่ว่าที่ดีคือขนมปังเขาว่าเนื้อนุ่มจริงๆทุกคนคือนุ่มมากๆแล้วก็ตัวสังขยาเขาว่ามีกลิ่นความหอมของสังขยาทุกคนคือมันไม่ปลอม แต่ว่าไส้อาจจะแอบหวานไปนิดนึงสำหรับสองนะแต่คือดีนะทุกคนคือถ้าเกิดว่ากินแล้วแบบว่าแช่เย็นๆมาก่อนนะคือตัวครีมไส้สังขยาเขาอะมันก็จะมีความเย็นๆหน่อยๆกินกับขนมปังนุ่มๆคือเข้ากันมากๆแล้วมันหอมสังขยาจริงหอมใบเตยอะคือดีเลยนะเนี่ยทุกคนคือถ้าเกิดว่าใครชอบสังขยานี้ต้องจัดเลยนะคะสำหรับอันนี้นะคะสองให้คะแนนเป็นเก้าเต็มสิบค่ะเพราะสำหรับของที่สองคัดเลือกมาวันนี้นี่คือคัดเลือกจากสายตาพอมาลองชิมแล้วเฮ้ยผ่านทุกตัวโหเราเก่งจริงสุดยอดมากถ้าเกิดว่าใครเคยลองชิมตัวที่สองเคยชิมแล้วอ่ะเรารู้สึกว่าอร่อยหรือไม่อร่อยยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่ามีตัวไหนอยากแนะนำสองก็มาคอมเมนต์คุยกันได้เนาะสำหรับวันนี้สองไปก่อนนะคะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย